สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายครับผม สวัสดียามเที่ยงๆ ครับผม ออกเครื่องมือครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับ แม่บ้านบ่สบายครับ ลมดีขนาดครับ แดดอยู่เด้อพี่น้องครับ ก็ถือว่าฮ้อนๆ อยู่จักหน่อยครับ แต่ก็มีลมครับ ลมหนาว ตอนเช้านี่หนาวครับ บ่ายๆ มาก็อุ่นๆ ครับ มีฮ้อนๆ แหน่ คันอยู่ในฮ่มก็หนาวเลยครับ นี่ครับ นี่สังเกตเบิ่งลมครับ นี่ลมต้นไม้ข้างทาง อย่างแฮงเลยครับ คิดพ้อบรรยากาศ คิดพ้อบรรยากาศอยู่เฮือนครับ อยู่นาเฮา ทางต่างจังหวัดครับพี่น้อง โอ้ ใกล้ได้แล้วครับผม ใกล้ฮอดมื้อกลับแล้วครับ เทศกาลช่วงปีใหม่ครับผม ช่วงนี้ก็บ้านเมืองเฮาเนาะพี่น้องเนาะ บ่ค่อยสงบครับผม แต่ก็ฝากเป็นกำลังใจให้แนวหน้าครับผม ทหารหาญครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้ครับ ผู้เพิ่นอันปกป้องเอกราชบ้านเมืองเฮาครับผม เป็นกำลังใจให้ครับ แล้วก็กำลังใจให้ผู้อพยพครับ ตัวตนเพิ่นครับ ไปครับ ไฟเขียวแล้วครับ โอ้ย ทางนั้นย่างลัดทุ่งเลย บรรยากาศดีขนาด เที่ยงก็โล่งแล้วครับ เส้นในนิคมนี่ครับ ส่วนมากก็จะมีแค่รถส่งผ่านแหละครับ เที่ยวรถช่วงเที่ยงครับ มีรถแต่ส่วนตัวแหละครับ พนักงานออกมากินข้าวข้างนอก ผู้ใดเบื่อกับข้าวโรงงาน ในโรงอาหารก็กินได้หลายมันก็จำเจเนาะพี่น้องเนาะ ก็แซ่บอยู่แล้วครับ ก็เปลี่ยนบรรยากาศครับ มากินร้านอาหารตามสั่งข้างนอก เปลี่ยนบรรยากาศ ไปกินก๋วยตงก๋วยเตี๋ยว เปลี่ยนรสชาติครับ คือลมเย็นนะครับพี่น้อง ตรงนี้แฮงลมแฮงครับ โอ้ บรรยากาศดีครับ คิดพ้อบ้านเฮานะ โอ้ บ่ต้องห่วงเลยครับ ช่วงนี้อยู่บ้านเฮาก็เริ่มหนาวแล้วครับ อยู่พี้ก็เริ่มหนาวได้ 2 มื้อแล้วครับ อาทิตย์ก่อนๆ ช่วงก่อนๆ ก็ยังมีฮ้อนอยู่เด้ มาเมื่อวาน วานนี่กับมื้อนี้ครับ เริ่มมีหนาวครับ ยามมื้อเช้าเริ่มสิอาบน้ำยากๆ จักหน่อยครับ คันรู้สึกว่าน้ำในห้องน้ำเย็นๆ อาบน้ำยากๆ ยามมื้อเช้ามาเฮ็ดงานนี่ แม่นแล้วครับ หนาวแล้วพี่น้อง จอดอยู่ฮ่มดีกว่าครับ ติดไฟแดง รอฝั่งนี้ไปก่อนครับ แล้วก็ไปฝั่งเฮา ไปแล้วนั่น ไปแล้วครับ บรรยากาศช่วงเที่ยงๆ เลยครับ รถออกมาหากินข้าวข้างนอกหลายครับ พนักงานออกมากินกับข้าว หาซื้อกับข้าวแหน่ เปลี่ยนบรรยากาศแหน่ บางโรงงานเพิ่นก็บ่มีโรงอาหารเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวข้างนอกอย่างเดียว ขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกการติดตามครับผม ขอบคุณผู้ใดที่กดไลค์ครับผม กดไลค์แน่ครับผม ช่วงนี้ไลค์ขึ้นน้อยๆ ครับพี่น้องครับ น้อยแฮง <laughs> ฝากกดไลค์แหน่เด้อพี่น้องเด้อครับผม อะไรถืกใจบ่ถืกใจแน่ก็ฝากกดไลค์นะครับผม ขอบคุณผู้ที่เข้ามาเบิ่งครับผม ผู้ที่กำลังสิติดตามก็ขอบคุณหลายๆ ครับผม ให้ถูกหวยรวยเบอร์ครับผม ให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 เฮ็ดอิหยังค้าขายอิหยังก็ให้ขึ้น ให้ค้าให้ขาย ให้ร่ำให้รวยครับผม จับอิหยังก็ให้เป็นเงินเป็นคำครับผม ว่าพื้นรางวัลที่หนึ่งก็จะถืกอยู่พี่น้องเอ้ย เริ่ม สิอันคันคานแล้วครับ เริ่ม สิเบื่อๆงานในโรงงานแล้วครับ อยากมาใช้ชีวิตอยู่บ้านแบบสโลว์ไลฟ์พี่น้อง <laughs> อยากมาเบิ่งกัน อยากมา อยู่นำไร่นำนาครับ เป็นสัตว์ไปแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่ นี่มันก็เริ่มเบื่อๆครับเฮ็ดงานแบบจำเจครับพี่น้องครับ หลายๆอย่างครับ ถนนก็โล่งดีๆครับผม คักขนาดเลยถนนโล่งนี่ก็ได้ครับไปง่ายมาง่ายครับรถก็ได้ หิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย แวะซื้อหยังกินเนาะ เบิ่งๆๆเดี๋ยวขี่ไปก่อนครับ เพื่อมีแนวกินครับ หาเบิ่งกับข้าวก่อน โอ้ กับข้าวมันก็เริ่มวายแล้วพี่น้องตลาดมันเริ่มวายแล้วครับ หม้องนี้ก็ตลาดยามมื้อเช้าครับ นี่ครับตลาดยามมื้อเช้า ลมดีขนาดพี่น้อง โอ้ย สงสัยสิได้ ตำบักถั่วปิ้งไก่แล้วครับ <laughs> ร้านตำบักถั่วก็บ่รับคนละครึ่งกันบ่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ปวดหลังครับ เฮ็ดงานกับโอ้ ปวดหลังปวดเอวนะครับ บั่นทอนร่างกายไปเรื่อยๆนะครับ สู้เท่านั้นครับบ่สู้ก็บ่ได้เงินเขาครับสู้คือเก่าครับ <laughs> คิดพ้อได้กินนะครับ ใส่ตัวเป็นไก่ทอดแล้วพี่น้อง ร้านไก่ทอดครับ เฮ้ ตอนนี้เราก็อยู่ไอ้สะพาน 4 ครับผม สามแยกสะพาน 4 ครับ ก็ในเขตชุมชนก็สิคึกคักจักหน่อยครับ คึกคื้นแหน่จักหน่อย ในเขตชุมชนก็ได้ โอ้ แดดก็แฮมขนาดพี่น้องเอ้ย เห็นว่าลมจังซี่ก็แดดแก่ขนาดเลยครับ เบ้อ แดดจ้าซะเหลือเกิน นี่ฮ้านกับข้าวครับ ปิดแล้วครับ ใส่ไก่ทอด ใส่สิพึ่งไก่ทอดแล้วพี่น้องเอ้ย เอาครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าว่ะ <laughs> ยามตอนเที่ยงนะพี่น้องเด้อ มาฝากมาต้อนครับผม ครับผม นี่ครับ ตอนยามตอนเที่ยงก็แดดจ้าซินี่ครับผม หนาวๆ ก็ยังฮ้อนอยู่พี่น้องเอ้ย เอามาฝากพี่น้องได้เบิ่งครับผม พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งกัน ฮ้านกับข้าวว่ามีบ่ สิได้เบิ่งกันไก่ทอดแล้วครับ คือสิกินไก่ทอดแล้วพี่น้อง เบิ่งแล้ว ง่ายๆ ครับ เอาครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ